สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องแม่กำไร Family นะคะ อ่ารอบนี้ก็ จะพาแม่ใหญ่ออกเดินนะคะ อ่า ก็จะพาน้องๆช้างนะคะ ได้เดินยืดเส้นยืดสายนะคะ
ในช่วงเย็นนะครับ เพราะว่าเราต้องสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายของเขากันนะครับ
อ่าเพราะช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ
เดินทันไหมนี่
โอ้ แม่ใหญ่เดินเร็วมาก <laughs> แม่ใหญ่เหมือนวัยรุ่นเลยเดินเร็วมาก
เดินเร็วนะครับ ใหญ่ยังยังฟิตอยู่นะครับนี่
<laughs> มาเลยแม่ใหญ่มาเลย แม่ใหญ่เดินเร็วมากเลยนะคะนี่
การเดินของแม่ใหญ่นะครับ
เหมือนวัยรุ่นเลยนะคะแม่ใหญ่
ไวมาก
กับบรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่บ้านยี่สิบหลังนะคะ
ก็เป็นบ้านพี่น้องชาวช้างกันนะครับ
โอ้ อะไร โอ้พี่ทองเขาไม่อยู่บ้าน พี่ทองคำยังไม่มา เดินผ่านบ้านตัวเองนะคะ <laughs> ตบมือยกหัวเลย เออ เดินผ่านบ้านนะคะนี่ อ่าเมื่อกี้นะ เดินผ่านบ้านที่เขาอยู่นะคะเนาะ <laughs> แม่ใหญ่หลบรถแรงมาก เร็วแม่ใหญ่มาเร็ว อ่า
ตัง ตัง เก็บเพลงใหม่ก่อนนาย
ไปออกกำลังกายกับแม่ใหญ่กัน
ครับบ้าน พี่น้องบ้านที่หลังกันนะครับ
วิ่งออกกำลังกาย
อาราก็วิ่งออกกำลังกายเพื่อนวะ
เราวิ่งเด้อเดี๋ยว วิ่งวิ่งด้วยเด้ วิ่งด้วยเด้อ
ระวังแม่ใหญ่วิ่งตามเด้อ <laughs> น้องตังวิ่งชะลอ <laughs> เห็นไหมแม่ใหญ่วิ่งไปหาแล้วเนี่ย แม่ใหญ่จะวิ่งตามแล้วอาตังจะวิ่งวะ <laughs>
รักเท่านี้แหละ
เอาทำไมภาพมืดๆ
ตามแม่กันเลย
นะตอนนี้แม่ใหญ่ก็เดินกลับมาคืนแล้วนะคะนี่ ได้ยืดเส้นยืดสายวันละเล็กละน้อยนะคะนี่ มาแล้วนะคะ โอ้โหมืดมืดมืด
ต้องเงี้ยต้องเงี้ยเนี่ย ไม่ใช่จะไปบ้านตัวเองวะนี่
<laughs> สงสัยจะคิดถึงพี่ทองคำแล้วนี่ เออนะคะหนู สงสัยโอ้ <laughs> แม่ใหญ่ออกกำลังกายนะคะยามเย็นนะคะสร้างความอบอุ่นนะคะให้กับน้องช้าง <laughs> ตกใจ <laughs> นี่คือตกใจ <laughs> เอาอีกแล้วนะแม่แม่ ทำยังไงคนอื่นก็จะได้ออกเดินเนาะ นี่นะคะสุภาษาก็ร้องนะคะตามแม่ใหญ่ด้วยนะคะนี่ <coughs> จากน้อย เปรี้ยวปรัดเปรี้ยวปรัดเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราก็จะขอจบคลิปนี้นะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่